Good morning, how are you จ๊ะ What's your name? Where you come from? Amazing Thailand นะจ๊ะ Would you like to come with me? เราไม่กลัวฝรั่ง เราไม่กลัวฝรั่ง เราไม่กลัวฝรั่งไปกับทัวร์ไม่กลัวฝรั่ง Let's go.
เรียกว่าทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของทีมไกด์เด็กดูจะพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับ โดยเฉพาะความกล้าที่สูสีกินกันไม่ลงกับลูกทัวร์แก๊งเพื่อนอินเตอร์ พร้อมโจทย์ภารกิจที่สุดจะ adventure ตลอดสัปดาห์ และภารกิจส่งท้ายระหว่างลูกทัวร์แก๊งเพื่อนอินเตอร์กับทีมไกด์เด็กจะสนุกสนานขนาดไหน ตามไปดูกันเลย
Good morning, everyone. Welcome to
ทัวร์ไม่กลัวฝรั่ง
Yay! This program will enhance your English ability and dare to speak English.
สำหรับรายการนี้นะครับก็เป็นรายการที่อยากจะกระตุ้นให้เราใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องไม่กลัวที่จะใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เพราะว่านั่นคืออุปสรรคที่สำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ และนี่จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเพื่อนกลุ่มแก๊งอินเตอร์ ตอนนี้เราอยู่ที่
ฟาร์มโชคชัย
ฟาร์มโชคชัยก็มีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของม้า เกี่ยวกับเรื่องของวัว เกี่ยวกับคาวบอยมากมายเลยนะครับ แล้ววันนี้เราจะเอา activity เหล่านั้นมาให้ทั้งแก๊งได้ร่วมสนุกกันด้วยนะฮะ และแน่นอนครับผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับคาวบอยในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็น cowgirl ของที่นี่นะครับ คุณปุ๋ยครับ Cowgirl
คาวบอยก็มีประวัติที่ยาวนานแล้วนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ พวกเม็กซิกันอินเดียนค่ะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวาคูโรค่ะ ก็ได้เริ่มมีการเลี้ยงโคเกิดขึ้นนั่นเอง
In the first time we raised the cow is fifteen nineteen. Okay, we we call them Vaquero or Mexican cowboy.
ต่อมาค่ะก็จะเป็นพวกยุคตื่นทองนะคะ หรือว่าพวกอเมริกันคาวบอยค่ะ ซึ่งยุคนี้ก็มีการสอดแสวงหาสมบัตินะคะ แล้วก็ที่ดินนะคะทำกินนี้เป็นของตนเองด้วย
Okay, the next age is the treasure age. Uh, we call that because it has a many, many treasure around the world. And the cowboy find the treasure and they find the land too. And they see that this, this land is okay, and we raise the, the animal.
ต่อมาก็ได้เกิดคาวบอยขึ้นอีกหนึ่งประเภทค่ะ นั่นก็คือ Rancher Cowboy นะคะ ยุคนี้ก็จะมีการต้อนโคนะคะ ข้ามประเทศนี้อย่างเป็นธุรกิจเกิดขึ้นค่ะ
And then they have another one kind of cowboy that called Rancher Cowboy. Uh, they racing cows, cows.
โอ้โห น้องตุลครับ โคหลายตัวต้องใช้คำว่า cows เติม s นะครับ ไม่ใช่โคภาษาไทย มอมอเติม s นะครับน้องตุล
As a business across country.
แล้วก็ยุคสุดท้ายนะคะจะเป็นพวกฮอลลีวูดคาวบอยค่ะ ยุคนี้จะมีโด่งดังมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ เครื่องแต่งกายก็มีสีสันค่ะ แล้วก็ลวดลายเฉพาะนะคะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลมาจากภาพยนตร์นะคะ The Wild West Show ค่ะ
And last one is Hollywood cowboy. And this uh,
Hollywood cowboy?
Yeah. And in this age of cowboy, the fashion of cowboy is very unique and it was developed. And also it has the influence from the movie called Wild West Cowboy.
Cowboy.
Yeah.
ค่ะ แล้วก็สำหรับคาวบอยนะคะ ที่เป็นคนแรกของสยามเลยนั่นก็คือคุณโชคชัยบุรกุลค่ะ ก็คือเจ้าของที่นี่ค่ะ เพราะว่าคุณโชคชัยนี้ก็ได้มีได้ชมภาพยนตร์นะคะ รวมถึงก็มีธุรกิจฟาร์มโคนมนะคะ จึงได้เป็นคาวบอยสยามคนแรกของประเทศไทยนั่นเอง
In Thailand, we call Kun Chokchai, the owner of this farm, to be the first cowboy in Siam or in Thailand because he has the business of this farm.
Okay.
He was from the movie, the West West Wild movie. So he distributed this farm, and he was called the first one.
Okay. The you said Siam. What does it mean?
Siam is the old name of Thailand.
Oh, really? So that's why it's everything like Siam Square.
Yeah. Siam, Siam Paragon. Yeah.
Yeah. So all day of
Old name of Thailand. Yeah.
Oh.
เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคาวบอยแล้วก็ม้าไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กระบวนการในการเลี้ยงการใช้ชีวิตจริง ๆ แบบคาวบอยกัน กับโชว์ของเราครับอ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
So next we are going to see a cowboy show.
Okay, let's go.
โอเค let's go.
ตอนเรามาฟาร์มโชคชัยเนี่ยเรามาดูโชว์กันว่ามันเป็นโชว์ของคาวบอย ก็แอบแอบปลื้มคาวบอยนิดนึงคือเขาเป็นเป็นแบบยังไงอะเป็นเป็นมือปืนอะไรอย่างเงี้ยคือดูเคยดูหนังการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแบบคาวบอยโหโคตรเท่เลยตอนเด็กๆเงี้ยใช่แล้วก็คือพอมาเห็นตัวจริงแล้วรู้สึกหืมอยากจะเป็นอย่างนี้เลยอะใช่อาจจะแบบ <laughs> พูดภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นคาวบอยด้วยเป็นเป็นไกด์ทัวร์ที่เป็นคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัว
ทั้งลูกทัวร์และไกด์เด็กต่างตั้งใจนั่งดูโชว์กันแบบไม่กระพริบตาเลยครับคุณผู้ชมครับ อาการแบบนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า concentrate ครับ หรือจะใช้ pay attention ก็ได้ครับ ซึ่งก็คือให้ความสนใจกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองครับ
และที่ทุกท่านรับชมอยู่ในขณะนี้คือการสะบัดแส้เพื่อไม่ให้เกิดเสียง ตามมาด้วยการสะบัดแส้เพื่อให้เกิดเสียงดัง และการสะบัดแส้โดยกำหนดจุดให้ทุกท่านสังเกตจุดที่คาวบอยชี้ สุดท้ายการสะบัดแส้เพื่อให้เกิดเสียงดังอย่างต่อเนื่อง และการแสดงของคาวบอยก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สมาชิกท่านใดสนใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคาวบอยติดต่อสอบถามได้ที่เราได้แต่ลำดับจากนี้ไปขอเสียงปรบมือให้กับคาวบอยสาวโชคชัยทุกท่านค่ะ
เยือนถึงถิ่นคาวบอยทั้งที ถ้าไม่ได้ขี่ม้าก็เหมือนกับมาไม่ถึงจริง ๆ สิครับ งานนี้ไกด์เด็กเลยจัดให้เต็มเหนียว แต่ยังไงก็ต้องแบ่งรอบทำกิจกรรมตามคิวครับ ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า คิว หรือ sequence ที่แปลว่าลำดับขั้นตอนนั่นเองครับ
ที่ฟาร์มโชคชัยชอบขี่ม้าค่ะ เพราะว่าครั้งแรกเลย ตอนแรกคิดว่าม้าไม่น่าจะแบบเจ็บอะแต่คือแบบตอนมันวิ่งอะเจ็บมากๆ มันกระแทกกับปึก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 แล้วแบบหนูกรี๊ดตลอดเวลา แต่ว่ามันสนุกดีค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดี
ใช่สายฟ้าไหมคะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ชื่อสายฟ้าเปล่า
พี่บอกหน่อยพี่ล้ม
เอาละครับที่เราเสร็จไปแล้วก็คือการขี่ม้านะครับ แต่จากนี้ไปเราจะใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับม้า เมื่อกี้ที่เราดูโชว์มีอะไรบ้างครับ อุปกรณ์ มีแส้อ่าปืน
เชือก
เชือกที่ไว้บ่วงบาศนะอ่าเอ๊ะว่าแต่ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับน้องๆครับ
Okay, after we saw the show and rode a horse already, now it's time to play a gun and try to make a voice with a whip. Yeah, do you want?
I wanna whip.
Uh, okay, so now are you ready?
Yes.
Okay, so now let's introduce the cowboy.
มาพร้อมอาวุธเลย
ใช้พลังเยอะไหมอ่ะ
พี่ทำไงพี่
Против часовых.
แขนมันจะบิดเลย ลอล่าเลย <laughs> สะบัดแส้ได้ครั้งหนึ่งนี่ติดลมบนครับสะบัดใหญ่เลยปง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 แบบถ่ายๆอยู่แบบปังออกมาตกใจ
Okay, guys, the next is the play the rope, right? It's the activity uh, when the cowboy has a free time, like this.
Whoa.
รอรอบนิดนึง
โอ้
พอรอบผ่านนะครับรอบผ่านเล่นออกมาเลย
มีมีเชือกให้ลองหลายๆผู้ชายคนอื่นไหม
It's another
เฮ้ยเฮ้ย almost almost
in, into the step, right?
เอาละครับ หลังจากที่เราได้ฝึกการเป็นคาวบอยเรียบร้อย แต่ว่านี่คือไทยคาวบอย Yeah, so next we gonna play the game is Thai game <laughs> that we call
Hit the target.
in English but Thai ปิดตาตีปี๊บอ่า correct ปิดตา
ปิดตาตีปี๊บ
<laughs> Yes correct ปิดตาตีปี๊บอ่า
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะพี่บ๊อบค่ะกำลังควบคุมกฎกติกานะคะกับน้องๆเขาอยู่ค่ะนะคะซึ่งกิจกรรมนี้ดีมากดีมากยังไงคะเพราะว่ามีการบอกทิศทางค่ะหรือว่า direction นั่นเองนะคะถ้าเล่นเกมนี้นะคะก็จะได้รู้ทิศทางกันบอก turn left turn right ไม่ใช่ว่าเลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้ายเดินตรงไปเดินถอยหลังก็ไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นค่ะติดตามชมกันค่ะ
เอาละครับ เริ่มจากการหมุนก่อนนะครับ Turn round two times โอเค
Okay.
One two three.
Okay, go straight.
เตรียมกว้างขาหน่อยนะ
Right. Go, go straight for a long time. Go right. Careful, slowly, and go, go.
Ten second left.
Right, and turn left a little bit, a little bit, yes. And go straight. No, turn right, turn right. No, it's a little bit left. Turn left again. <laughs> No. Okay, go straight. Yeah. Go straight. Be, be careful. Uh, okay, slowly. And turn left, and turn, turn right. <laughs> Okay, go straight. Turn right. Turn right. Yes. Okay, go straight. And stand. Oh.
Oh, only one chance to hit.
Okay, slowly, slowly. If I say stop, you stop that. Okay, stop. And hit it.
Okay,
Are you ready?
ready.
Yes. Start.
Okay, go straight. Ah, go ahead, go ahead. Okay, go. Uh, turn, turn right. Go straight.
โอ้โห นี่นี่วางแผนเลยนะครับเป็นกริดเลย
Okay, go straight. Go, go ahead.
ไม่ธรรมดา จริง
Go, let's go, let's go. Uh, turn, turn left and go straight again.
ว้าว
Uh, slowly, slowly, and slowly.
ว้าว ว้าว
Oh, stop. Hit uh, and hit it. Ah.
Start.
Center, turn left. Okay, go straight. A little bit, a little bit. Okay, go straight, go straight. A little bit left, left, left. Okay, and go straight. Okay, hit far, hit far. Oh!
โอ้ยตั้งท่ามาอย่างดีครับ แต่กลับพลาดตีไม่โดนปี๊บไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับทีมน้องตุลแบบนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าตกม้าตาย หรือที่ภาษาอังกฤษพูดว่า come a cropper หรือเรียกสั้นๆว่า flop ก็ได้ครับ
Two times. Okay. Ready. Start.
Turn around. Okay, go straight. Okay, go ahead, go ahead, go ahead. Go ahead, slow, slowly. Stop, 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 stop. Turn left. Go straight, go straight, go straight. Stop, stop, stop. Yeah, hit it.
ทำเวลาตีปี๊บไปได้อย่างสวยสดงดงามครับสำหรับทีมน้องแป้ง ที่วางแผนการบอกทิศทางได้เป็นอย่างดี แบบนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า good job หรือ well done นั่นเองครับ
เอาละครับหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมในวันนี้ Adventure แล้วก็สนุกสนานกันมากนะครับ และตอนนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้สำหรับเพื่อนแก๊งอินเตอร์นะครับคิดว่าการใช้ภาษาอังกฤษของพวกเราเป็นยังไงบ้างครับณทริปนี้แตกต่างจากทริปยุโรปยังไง
ก็ทริปยุโรปมันเป็นทริปแรกใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้แบบยังไม่ค่อยกล้าเงี้ย แล้วทริปนี้ก็คือเหมือนวัยเดียวกันคุยก็เรื่องประมาณเดียวกัน แล้วก็มันเป็นกิจกรรมที่สนุกมันเลยทำให้เราแบบอยากจะพูดอย่างเงี้ย
อืมหือเอาพูดถึงเพื่อนเรานิดหนึ่งเป็นยังไงครับ กับทริปนี้กับเพื่อนของเราที่เป็นอินเตอร์
Oh, you guys are very nice, and I'm very glad to be your friends and nice to meet you all. And thank you for um, being our tourists. And if there are any mistake, I'm so sorry about that.
Okay.
ว้าว
Yeah.
You
show us so many things.
Yeah,
I really enjoyed that.
Next city before.
So much.
I didn't know so much about Thailand before.
Exactly.
Exactly. We stayed here a long time, but didn't know about all these things.
True.
so it's cool.
We, we, I, I had I didn't have any idea that we have s- such a great park, such a big park, and have amazing
National park in Thailand and everything.
น้องๆคนอื่นนะครับ มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆครับ
Um, I think you are so cool. <laughs> You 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 confident to do anything, and is is uh, you are like a my idol. So
Wow.
okay, I will be more confident from now. Start from now.
Good.
Thank you.
Thank you. Good job.
Thank you.
Okay, guys, uh, the first time I, I see you, I think you are my friend, your real friend, right? But someone is so taller than me. But it's not the problem. Just, uh, I think we, we can talk everything, right? Sure. We can change, exchange about the culture or the traditional of your country and my country, right?
Yeah.
And it's so amazing for me. Right? Thank you for
Thank you.
my tour.
Thank you.
Prem.
Okay, the first thing I say when I met you, I say, uh, nice to meet you, right?
Yeah.
Uh, we have change, exchange the life, lifestyle and culture.
Mm-hmm.
Okay, and traditional, and what food do you like? And what what kind of animal do you want to see?
Yeah, yeah, it was. We had this experience.
Okay.
Next time, come to our country.
โอ้มีการชวนไปที่ประเทศเขาด้วยนะฮะนี่ So how was this trip for you guys?
It was
fun. Amazing.
So fun, interesting.
The best weekend.
Pretty exciting.
Best weekend, yeah.
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh.
Best time.
Actually, sometimes we were tired, but you know, all the time we was trying to do something and was excited about this. It was amazing, actually. Uh, a lot of, I don't know, energy, a lot of feelings, good feelings about this.
Uh-huh.
I enjoyed it a lot.
Thank you.
Yeah, it was really fun, really interesting. They were friendly and nice. It was very, very good, a very good trip. so much.
Longest, uh, tallest guy.
I think this trip was really enjoying, and it was a really good experience to do that with some people new and just share our cultures was just amazing with you guys.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
The next question is, how do you feel with the children use the English?
I think they speak really good
They speak really good.
Yeah.
Yes, yeah,
They're really, really good.
I've never
Yeah, you, you are really good.
Hey, it's very important. Listen him.
I never have a communication problem ever. Anytime you want to tell me something, you're able to tell me what you want to tell me. I never find you to do another word.
สอบผ่านทริปลูกทัวร์แก๊งเพื่อนอินเตอร์ไปได้อย่างสวยงามครับ กับการเป็นไกด์ทัวร์ไม่กลัวฝรั่งของน้อง ๆ ทั้ง สี่ คน ความกล้าในการใช้ภาษาของน้อง ๆ นี่เองครับ จึงทำให้การสื่อสารไม่เป็นอุปสรรคแม้จะผิดจะถูกบ้างก็ตามมาโดนลูกทัวร์ของเราเจ้าของภาษาชมขนาดนี้ งานนี้ก็ยิ้มกันหน้าบานทั้งหัวหน้าและก็ลูกทีมเลยล่ะครับแม่เก่งจริง ๆ ช่วง Wrap Up
พัฒนาการของแต่ละคนก็แตกต่างกันมากเลย มาคนแรกก่อนหนูตุลนะคะ ที่เอ่อมีความ friendly นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะทริปนี้หนูดีขึ้นมาก
อืม
หนูสังเกตตัวเองมาว่าหนูจะแบบไม่มีการแบบอุ๊ยชีเออ go นะเออนะเออจะไม่มีละหนูจะใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นประโยคมากขึ้น มีการอธิบายให้เข้าใจมากขึ้น อันนี้ถือว่าต้องขอชมเชยเลย
สรุปว่าดีขึ้น
คนตอบมาโอ้โห อันนี้เหมือนเป็นฮีโร่ของประจำทีมของเราเลย <laughs> นะไม่มีอะไรที่ตอบไม่ได้หนูคนนี้ หนูแป้งจะคอยมาช่วยเหลือนะคะ
อ่า
ของเราต้องขอบคุณมาก แต่เสียอยู่อย่างเดียวจะดีมากก็คืออะไรคะ
คือไงครับ
พูดเสียงเบา
อ๋อ
อุ้ยถ้าพูดได้เสียงดัง project เสียงมาจากโอ้ท้องน้อยนะคะ หนูก็จะอะไรลูกโอ้โอ้
เสียงมันจะดังขึ้น
นะคะ หนูจะดังขึ้นค่ะแล้ว
มันจะมีความมั่นใจมากขึ้น
ความมั่นใจมากขึ้นเพราะหนูภาษาอังกฤษดีอยู่แล้ว แค่เพิ่มตรงนี้นิดเดียวเองนะคะ หนูก็จะดีขึ้นหนูแป้ง
เย้
ต่อไปหนูฮาร์ดนะคะเอ่อเป็นหนุ่มใต้ที่เอ่อ
น้องฮาร์ด
friendly ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะไอเรื่อง accent เนี่ย ถ้าหนูปรับเปลี่ยนนิดนึงเนี่ย จากไทย accent เป็นแบบเออแบบฝรั่งเออเป็น English accent ก็จะทำให้หนู perfect มากขึ้นนะหนูฮาร์ด
โอเค ถือว่าดีมาก ถือว่าดีมากทริปนี้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ทริปนี้ดีมาก อ่านะน้องคนสุดท้องค่ะ
น้องเปรม
อ่านะคะ น้องเปรมนี่ค่ะตอนแรกทริปยุโรปหนูจำได้ไหมลูกหนูพูดเป็นคำๆลูกแต่ทริปนี้ดีขึ้นดีขึ้นมาก เพราะหนูเนี่ยสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้เป็นประโยคขึ้น ถือว่าหนูดีขึ้นหนูเปรม
เยี่ยมครับ มา อ่ะทริปหน้านะครับสำหรับน้องๆนะครับ โจทย์ของเราก็จะยากขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ความท้าทายก็จะมีมากขึ้น แต่ว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารที่ต้องดีขึ้นกว่านี้ เพราะฉะนั้นการทำการบ้านสำคัญมาก เพราะว่าเราจะเป็นไกด์เราต้องรู้มากกว่าลูกทัวร์ของเราหรือว่า tourist นั่นเองนะครับ Thank you all your tourists you make us very good trip. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you.
Thank you so much.
Thanks Brilliant.
Thank you. Thank you.
ช่วงนี้ก็ถึงเวลาล่ำลาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนแก๊งอินเตอร์นะครับทริปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ทริปหน้าท้าทายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ้าว say goodbye เพื่อนเลยมา
Bye bye. Thank you so much.
นอกจากทักษะการใช้ภาษาอังกฤษที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว ไกด์เด็กยังได้มิตรภาพจากเพื่อนต่างชาติมาอย่างถาวรจากทริปทัวร์แก๊งเพื่อนอินเตอร์อีกด้วยครับ และลูกทัวร์กรุ๊ปใหม่ของทีมไกด์เด็กจะต้องเจอเป็นชาติไหน และจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง รอออกทัวร์ไปพร้อมๆกันอาทิตย์หน้ากับทัวร์ไม่กลัวฝรั่งครับ
ส่วนใหญ่เราวันๆเราก็เรียนแต่ grammar ค่ะ เราจะมี speaking กับครูต่างชาติแค่สัปดาห์ละครั้ง ในเวลาไม่ถึงชั่วโมงใครคิดว่ามันไม่พอค่ะ
เราเรียนภาษาอังกฤษของหนูเรียนอาทิตย์ละห้าชั่วโมง พอเลิกเรียนเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งไปเลยวิชาอังกฤษ แล้วก็ไม่ฝึกฝนไม่ทำอะไรไม่ลองพูด พอหนูลองพูดกับเพื่อนเขาก็หาว่าหนูกระแดะ
ถ้าเรารู้อังกฤษมากๆเนี่ยมันก็จะเปิดทางของการศึกษาของเราอะครับผมแบบเรียนอังกฤษไว้เรียนครับ
ภาษาอังกฤษเข้าไปไม่ทั่วถึงในคนระดับต่างๆ แม่ค้าอะไรมากมาย ที่เขายังไม่เคยผ่านโรงเรียนที่ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดภาษาอังกฤษมาก่อน ซึ่งประชากรตรงนี้มันเป็นส่วนมากของประเทศนะฮะคือเราก็ต้องไปมองที่ประชากรรุ่นใหม่เยาวชนสอนภาษาอังกฤษเขาไปเรื่อยๆให้เขามาพัฒนาประเทศขึ้นไปเรื่อยๆ